วันพืชมงคลพี่น้อง ให้เฒ่าพ่อมาแหกให้ เริ่มลงแล้วครับ โครงการของบ่าวทิบันเทิงสวน ปลูกบักพร้าวพี่น้อง ปลูกบักพร้าวน้ำหอมเด้อ ปลูกพิเศษแหน่จักหน่อยครับ ปลูกเป็นกอ กอละสามต้น ลงหมดแล้วครับ ฝั่งนี้ได้ 16 กอครับ กอละสามต้นก็สิแม่น 3 8 24 48 ต้นฝั่งนี้ 48 ต้นครับ กอแรกกอทำอิด ให้เฒ่าพ่อเพิ่นมาเฮ็ดเป็นสิริมงคลครับ เอิ้นว่าเป็นปฐมฤกษ์ เป็นกอทำอิด กอแหกหมาน เปิดน้ำใส่ครับ ฮ้อนแฮง <laughs> 18 กอเกือบบ่แล้ว พุ้นผู้หนึ่ง เจ้าของสวนพุ้น มันหลายครับ ฝั่งนั้นยังบ่ทันได้ขุดอยู่ครับ ฝั่งนั้นเตรียมการไว้หดน้ำ ตอนนี้ก็หดต้นดอกแคแหน่ ดอกดาวเรืองแหน่ ข้าวโพดแหน่ ลงไปเป็นการบำรุงดินไปนำครับ เฒ่าพ่อเพิ่นก็ให้แนวคิดว่าดินเฮาใหม่มันต้องบำรุงอย่างคักเพิ่นว่า ก็เตรียมการอยู่ครับ เดี๋ยวก็สิเอาบักถั่วมาลง แม่บ้านเพิ่นสั่งถั่วอิหยัง ถั่วอินโดหรือถั่วฟิลิปปินส์ พืชตระกูลถั่วที่เป็นหญ้าคลุมดินนะครับ เพิ่มไนโตรเจนเพิ่นว่า เดี๋ยวจักหน่อยสิย่างเบิ่งครับ อันนี้เพิ่นก็เตรียมการมาแล้ว นี่เพิ่นเพาะบักฮุ่งครับ เพาะบักฮุ่งไว้ถ้ามาเสียบๆ อ้อมๆ นี่ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิย่างเบิ่งครับ ตามสูตรเพิ่นว่า ตรงกะลามันนี่ไม่ต้องบังนะ หม่องกะลานี่ให้มันปลูกเคิ่งหนึ่งให้มันถืกแดดเพิ่นว่า แต่ว่าบ่ได้หันไปทิศตะวันออกคือเพิ่นว่าดอกครับ หันไปทุกทิศทุกทาง เพราะว่ามันกอละสามต้น นั่นต้นนั้นหันไปทิศตะวันออกอยู่